สวัสดีครับวันนี้เมื่อวานลงสีพื้นนะครับกับซิโคเรีย นะครับผม เก่านอกยังไม่เคยใช้งานในเมืองไทยนะครับนะฮะดูนะครับ ชุดมัดสวยๆเลยนะครับ เมื่อวานลงสีพื้นวันนี้จะลงสีจริงครับใช้วันนี้ลูกค้าให้ใช้ทำสีเทานะครับ เทาฟอร์ดนะพี่นะตัวนี้เทาเงาจะสวยครับ นี่ครับ สวยๆขัดสีได้ครับ เราจะออกมาในรูปแบบนี้นะครับผม สวยครับสวยนะฮะ ครับสวยๆเลยนะครับ บล็อกก็สวยนะครับเครื่องนี้นะครับดูสินะครับ ครับสวยๆเลยสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ วันนี้จะลงสีจริงนะครับผมนะฮะ รอติดตามตอนต่อไปว่าจะสวยแค่ไหนกับซิโคเรีย นะครับสองห้าสี่ห้านะฮะตัวนี้โมเดลสองห้าสี่ห้า สวยๆเลยนะครับ สวยเกินสวยเกินนะครับ เครื่องนี้ส่งลพบุรีนะครับผมเครื่องนี้จะไปที่ลพบุรีนะครับบ้านหมี่นะครับ ลูกค้าสบายใจได้เลยครับเช็คทุกจุดเช็คเช็คทุกชิ้นส่วน นะฮะ เช็คทุกส่วนเลยลูกสูงลูกสูบชุดมุงชุดมัด นะฮะ กาด เกียร์ฟาง เช็คหมดทุกส่วนครับนะฮะ มาติดตามตอนต่อไปครับว่าจะสวยแค่ไหนนะฮะโอเคครับผม